โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม New World Wiggle Voyage นะครับ หรือว่าเกม One Piece แนว Turn Based ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ มีในส่วนของกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันนะครับ ทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงก็รบกวนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของ เอ่อ การอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือจะมีในส่วนของไอคอนอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือในส่วนของไอเทมนะครับ ใบสุ่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหิน เอ่อ อัปเกรด แล้วก็ในส่วนของไอคอนอื่นๆนะครับ ที่อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของอย่างอื่นก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวละครฮีโร่นะครับ อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ ภาพที่ใหญ่ขึ้น แสดงแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็มีในส่วนของภาพที่เป็น smooth แล้วก็ เอช ดี มากขึ้นนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของ อีเวนต์นะครับ จริงๆก็มีในส่วนของตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือยามาโตะนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของวิธีการรับนะครับ ในส่วนของยามาโตะ แล้วก็มารีวิวนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันเก่งอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูในส่วนของอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ทุกคนเป็นตู้สุ่มนะครับ ในส่วนของ skin ของโรบินนั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่โรบินนะทุกคน ขออภัยนะครับ เป็นโบอาแฮนค็อกนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นในส่วนของแม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำ ไม่ <laughs> ใช่แล้วนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของ skin นะครับโบอาแฮนค็อกเนาะ วิธีการรับนะครับ ทุกคนก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ดูตรงที่ไอคอนด้านขวานะครับ ตรงข้างล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของแพ็คตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเอ่อ น่าเสียดายนะครับ ทุกคนที่มันไม่มีนะครับ ให้เราซื้อเป็นผลปีศาจสีทองเนาะ ตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่า เอ่อ สำหรับสายเติมนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> เอาใจสายเติมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีในส่วนของภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับ ภารกิจกิจกรรมนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ เขาจะมีนะครับในส่วนของท้าทายภารกิจนะครับ แล้วก็ให้เราเก็บในส่วนของคะแนนของ ที่ระลึกนะครับ อันนี้เนาะใช่ปะน่าจะใช่นะครับ ทุกคนอ่านถูกแล้วเนาะก็จะมีนะครับให้เราทำภารกิจนะครับ ภารกิจก็มีเป็น quest อันนี้นะครับ ท้าทายสังเวียนสิบครั้ง อันนี้น่าจะเป็น เดโรซานะครับ ทุกคนก็คือ พี วี พี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนี่นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่เลย วิธีการเล่นก็เหมือน ทั่วๆไปเลยนะครับสิบครั้งเนาะผมจะกดข้ามแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่นะครับสิบครั้งนะครับทุกคน ไปครับ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วนะ ผมไม่ได้นับเลยอะ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วครับทุกคน ลืมนับนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อเลยครับ แพ้นะครับรอบนี้ ชึบ โอเค ผมจะไปให้ถึงแค่หนึ่งร้อยนะ แล้วก็ทำการหยุดนะทุกคน ไปครับ แพ้ครับทุกคน โอ้โห อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกก่อนนะครับ อ่ะ รับตรงนี้ไปก่อนเลย ได้มาแล้วเนาะ โอเคครับ ให้เรากดไปตรงที่ในส่วนของภารกิจกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะ ผมจะทำการรับ ชึบนะครับ ตรงนี้ส่งของขวัญนะครับ กดอัตโนมัติเลยนะครับ ทุกคน อ่า ได้มาแล้วนะครับ เจ้าเหรียญตรงนี้นะครับ ให้เราสะสมนะครับ ก็จะมีในส่วนของ รางวัลสเต็ปด้านบนนะครับ ก็คือถ้าเราสะสมถึงสิบเหรียญนะครับ ก็จะมีในส่วนของ หินอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าหินอัญเชิญนะครับ เป็นรูป จันเสี้ยวอันนี้นะครับ นี่เลย อันนี้จะใช้ไปเปิดในส่วนของ ตู้ skin เมื่อกี้เลยนะครับ นี่เลย ตอนนี้ผม สะสมได้แค่ยี่สิบนะครับ เพราะว่า เล่นได้เมื่อวานนะครับ และกับวันนี้เนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ไอเดลด่วนตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่า เราทำไม่ได้ถึงสิบครั้งนะครับ ทุกคนอาจจะต้องซื้อนะครับ หรือไม่ก็ เนี่ยนะครับ น่าจะต้องซื้อนะครับ ทุกคน ไม่น่าจะได้นะครับ ก็แนะนำว่าทำแค่สองภารกิจละกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของ วงล้อกันนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ ของรางวัลเนาะ ก็จะมีในส่วนของ skin นะครับ ในส่วนของ โบอาแฮนค็อกตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการกดไปแล้วรอบนึงนะครับ ได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับ หนึ่งพัน มานั่นเองนะครับ ผลปีศาจสีทองเนาะ โอเค เดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ผมสะสมได้จากภารกิจเมื่อกี้นะครับ ได้อีก ห้าสิบ หินอัญเชิญนะครับ หรือว่าหินจันเซียวนั่นเองนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะว่าจะได้อะไร ไปครับ ปึ๊บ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  เฮ้ย เมื่อกี้มันน่าจะหยุดตรงนู้นปะผมเห็นแวบๆว่าแต่ทำไมได้อันนี้เฉยเลยอะ โอเคครับเมื่อเราเปิดไปนะครับ ไอ้จันเซียวนะครับมันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นมานะเมื่อกี้ผมกดไปแค่ห้าสิบเองนะครับ อันถัดไปก็คือครั้งถัดไปก็คือหนึ่งร้อยนะครับทุกคนเรียกได้ว่า เอาใจสายเติมนะเอาจริงๆนะครับก็คือ เขาน่าจะทำแบบเอ่อเรียกว่ายังไงอะตรงแพ็คตรงนี้นะครับน่าจะมีในส่วนของผลปีศาจสีทองเนาะเอามาซื้อได้นะครับสำหรับ สายฟรีหรือว่าสายสะสมเนาะแต่ก็ไม่มีนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ skin กันสักนิดสักหน่อยนะทุกคนจริงๆก็หน้าตรงนี้ก็ หน้ากิจกรรมก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปดูในแบบชัดๆในส่วนของฮีโร่และกันนะครับ นี่นะครับ กดไปที่ skin นะครับทุกคน นี่นะครับโอ้โหผม ผมว่ามันสวยดีนะครับ มีใครคิดเหมือนผมไหม งูนี่มองดีๆนี่งูนี่แบบโคตรเท่เลยนะ หางก็มีหมวกอะไรไม่รู้นะครับ มีห้อยเอาไว้แล้วก็มีแว่นตานะครับแล้วก็คาบ มัมโมโลนะครับคาบบุหรี่มัมโมโลนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็มีในส่วนของลูกดอกธนูเนาะเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับในส่วนของ วิธีการหานะครับ skin โบอาแฮนค็อกนั่นเองนะครับ ที่กำลังอัปเดตเข้ามาใหม่อยู่ตอนนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเพียงประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับในส่วนของเขาได้มีนะครับในส่วนกิจกรรมเนาะให้รับตัวละครฟรีก็เหมือนเหมือน อ่าที่มันผ่านมานะครับแต่อาจจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมา สอนหรือว่ามาบอกวิธี ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ